สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sooraimukhi ห้าเก้าสามหก นะคะ แรนดอมนี้จะเป็นแรนดอมของการเจริญด้านจิตวิญญาณนะคะ ถ้าใครเปิดมาเจอคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคำทำนายของท่านนะคะ ถ้ามันตรงหรือไม่ตรงก็นำไปปรับใช้นะคะ ถ้ามันไม่ตรงก็ดูเพื่อความบันเทิง ถ้ามันตรงและสามารถนำไปปรับใช้ได้ก็ให้นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ สัปดาห์นี้ผู้อ่านจะออกเป็นแรนดอมให้ทั้งหมด สาม คลิปด้วยกันนะคะสำหรับคนที่สนใจหรือว่าดึงดูดกับคลิป นั้นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกันเลยนะคะ ดูกันว่าการเจริญเติบโตด้านจิตวิญญาณของคุณ ช่วงนี้ได้พัฒนาไปถึงขั้นไหนกันแล้วนะคะสำหรับผู้ที่สนใจที่จะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของธรรมะรวมทั้งการศึกษาด้านจิตวิญญาณนะคะ การเข้าถึง จิตสมาธิต่างๆนะคะ ว่าคุณได้พัฒนาการแล้วก็ถึง จุดของความสงบในด้านใดกันบ้างนะคะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่กันก่อนนะคะ ว่าคุณได้พัฒนาด้านจิตวิญญาณไปถึงขั้นไหนแล้วดูอดีตปัจจุบันและอนาคตของคุณนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการฝึกตนฝึกสมาธินะคะ มี คุณได้ Three of Cups นะคะ ในอดีตนะคะ ในปัจจุบันของคุณนะคะ คุณได้ Page of Cups นะคะ เป็นเรื่องของการทำบุญสุนทานคุณกำลังเริ่ม ตั้งจิตตั้งใจศึกษานะคะ ปัจ อดีตนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่ ยังไม่ได้สนใจจะมุ่งไปทางโลกซะมากกว่าสังสรรค์เฮฮานะคะ เพื่อนฝูง แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณเริ่มที่จะมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจจิตวิญญาณนะคะ การเข้าถึงตัวตนและการ มุ่งเน้นเข้าสู่ตัวเองนะคะ อนาคตนะคะ คุณได้เป็น จัสติสนะคะ คือคุณจะ balance ปรับสมดุลอารมณ์ได้ คุณจะนิ่งขึ้นได้นะคะ ถ้าพูดถึงสมาธิแล้วแล้วก็เพราะว่า ผู้อ่านจะอ่านถึงเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็ได้ The World นะคะ เป็นใบ ท้ายสำรับนะคะ แสดงถึงคุณจะสามารถเติมเต็ม ด้านการศึกษาด้านจิตวิญญาณนะคะ ทำให้คุณเข้าใจโลก เข้าใจสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนไปนะคะ ต่อไปคุณจะนิ่งแล้วก็สงบ แล้วก็สามารถตัดสินใจอะไรได้ ปัจจุบันนี้คุณเริ่มเข้ามาศึกษาในตัวเองและอาจจะเริ่มเหมือนยังเป็นเริ่มฝึกปฏิบัติอยู่ แต่คุณมีจิตใจที่ เขาเรียกอะไร เขาเริ่มเข้าไปฝึกฝึกฝึกจิตในตนเอง เข้าไปมองตัวตนของตนเอง เข้าใจตนเอง แล้วก็มองไปตามร่างกายของตัวเองมากขึ้น ถ้าคุณทำสมาธิอยู่ คุณก็กำลังเพ่ง ดูร่างกายของคุณนะคะ คุณกำลังเริ่มที่จะ ฝึกปฏิบัตินะคะ เพื่อให้ตัวตนของคุณน่ะสมดุลแล้วก็สว่างขึ้นนะคะ มีความสงบมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อคุณทำไปมากยิ่งขึ้นเนี่ยทำแล้วก็นิ่งมากขึ้นต่อไปคุณจะนิ่งมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสมดุล balance ในตัวเองนะคะ มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ อดีตนั้นคุณอาจจะ เคย สนุกสนานร่าเริงนะคะ มีความสุขกับเรื่องของทางโลกอยู่พอสมควรนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ดีงาม มีจิตใจดีงาม มีมิตรภาพเพื่อนฝูง หรือเป็นไปได้ว่าเพื่อนคุณได้ชี้นำทางให้คุณมาศึกษาด้านจิตวิญญาณนะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี จิตใจ จิตใจเห็นอกเห็นใจผู้อื่นน่ะ เป็นคนที่ใช้จิตใจนำทางนะคะ ต่อไปนี้คุณจะมั่นคง แล้วก็มีอนาคต มีจิตที่เข้มแข็ง มีจิตที่นิ่งมากยิ่งขึ้น และต่อไปในภายภาคหน้าในระยะไกลๆ คุณจะมีความสมบูรณ์นะคะ คุณได้ The World มาเนี่ยคือคุณจะ มีความสมบูรณ์เติมเต็มในตัวเองนะคะ มั่นคงและอาจจะบรรลุ ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการได้เลยนะคะ สำหรับคนที่มาดูการศึกษาด้านจิตวิญญาณด้านนี้นะคะ การพัฒนาด้านจิตวิญญาณ การพัฒนาฌานสมาธิของของคุณนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูไพ่เรโนมังเพื่อ จะมาขยายและแนะนำคำทำนายเพิ่มเติมให้นะคะ จะขอเป็นไพ่เรโนมังสี่ใบนะคะ เพื่อดูความสำเร็จด้านการศึกษาด้านจิตวิญญาณของคุณ หรือว่าการพัฒนาด้านจิตวิญญาณช่วงนี้ของคุณนะคะ จะขอทั้งหมดสี่ใบ คุณได้ลิลลี่นะคะ มันจะเป็นช้าๆ จะทำอย่างช้าๆ แล้วก็สงบนะคะ เป็นไพ่ของความสงบมั่นคงนะคะ การไม่เร่งไม่ร้อนนะคะ คุณอาจจะมีจิตใจที่เยือกเย็นสงบขึ้นก็ได้นะคะ การพัฒนาด้านจิตวิญญาณของคุณช่วงนี้จะนำมาซึ่งความสงบในจิตใจนะ ทำให้คุณสามารถตัดสินใจทำอะไรได้อย่าง ทำอะไรได้อย่างถูกต้องนะคะ ไม่ใจร้อนอะ เมื่อเวลาถึงถึงเวลาจะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณจะค่อยๆเลือก ค่อยๆทำ ใช้สติใช้สมาธิในการเลือกนะคะ แล้วก็จะเลือกได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ คุณได้ลิลลี่นะคะ โอ้ขออภัยค่ะ ใบ clover ลิลลี่อันนี้นะคะ แล้วก็ใบ clover clover มีความ จะโชคดีจะเห็นเรื่องเงินเรื่องทองตามมาเมื่อคุณมีการพัฒนาจิตวิญญาณไปถึงขั้นหนึ่งนะคะ จะพบกับความโชคดีนั่นเองนะคะ โอ้โหคุณได้ดอกไม้ คุณได้ช่อดอกไม้นะคะ ความสำเร็จ คุณจะเห็นความสวยงามของ ความสวยงามของโลกใบเนี้ย คุณจะชื่นชมกับธรรมชาตินะเท่าที่ดูอันนี้เป็นความสุขนะคะความสุขที่เกิดขึ้นกับความสำเร็จนะคะอาจจะเกิดจากความสุขภายในก็ได้เป็นความสงบสุขภายในก็ได้นะคะคุณได้ดอกไม้ ที่มีดอกไม้ในสำรับของเรโนมังนี่คุณได้มาเกือบหมดเลยนะคะเป็นความสุขสงบภายในจิตใจสีเขียวๆธรรมชาติอาจจะช่วยคุณสงบและสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นถ้าถามถึงความสำเร็จถึงการศึกษาด้านจิตวิญญาณไหมเป็นไปได้สูงนะคะว่าเพราะว่าช่อดอกไม้เนี่ยเขาหมายถึงความสำเร็จแล้วก็ความสุขสงบนะคะจะทำให้คุณเติมเต็มชีวิตได้นะคะคุณจะได้พบกับความสมบูรณ์นะคะในตัวเองแล้วก็ จัสติสเนี่ยเขาเป็นความ balance ในตัวเองมีความมั่นคงนะคะอาจจะมีความสมดุลหยินหยางมากยิ่งขึ้นแล้วก็ปรับชีวิตสมดุลในชีวิตมากยิ่งขึ้นถ้า มีการให้การรับการให้การรับกันเนี่ยคุณก็จะมีการให้การรับกันอย่างเหมาะสมนะคะไม่ให้มากไม่คาดไม่ให้มากไม่ให้น้อยไปหมายถึง ความคาดหวังกับความหวังมันเท่ากันเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกมั่นคงแล้วก็ไม่ผิดหวังไม่อะไรคุณจะเดินสายกลางได้สำเร็จประมาณแบบเนี้ยคนที่เดินสายกลางได้สำเร็จอ่ะคือคนที่มีความมั่นคงสูงและเมื่อตัดสินใจทำอะไรแล้วเนี่ยจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและก็จะนำความสำเร็จมาให้ความใจเย็นความใช้ความสุขุมรอบคอบคัมภีรภาพจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะคนที่มาเลือกดูแรนดอมนี้จะปรับสมดุลได้เป็นคนลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะคะต่อไปเรามาดูไพ่ Oracle นะคะกันว่าเป็นไพ่ Energy ทั้งหมดเลยนะคะว่าคุณจะมีพลังงานใดมาช่วยส่งเสริมให้คุณมีการพัฒนาด้านจิตวิญญาณเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะจะขอ สำรับละใบนะคะ สำหรับคนที่เลือกดูแรนดอมอันนี้นะคะ คุณได้ไพ่ดีๆทั้งหมดเลยนะคะเป็นไพ่เรโนมังที่ดี เป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้นะคะหมายเลขสองจะเกี่ยวข้องกับคุณนะมีเลขสอง สอง เลขสองมาเกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลขเก้าเลขสามสิบด้วยนะคะ ไพ่ The World ก็เป็นเลขยี่สิบเอ็ดนะคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เป็นการพัฒนาการเจริญเติบโตนะคะสำหรับการฝึกด้านจิตวิญญาณของคุณนั่นเองจะขอหนึ่งใบนะคะ สำหรับคนที่มาเลือกดูแรนดอมนี้ขอหนึ่งใบนะคะ มีพลังงานใดช่วยเหลือมีพลังงานใดมาเกี่ยวข้องนะคะ ขอ ช่วย ออกมาท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้ไพ่ออกมาให้ด้วยนะคะ ขอหนึ่งใบ ได้แล้วนะคะ คุณได้ Bird of Feather นะคะ เป็นรูปของขนนกนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับนกนะคะ หมายถึงการเจรจาการสื่อสาร การเห็นขนนก ขนนกเขาเป็นพลังงานของการสื่อสารจากท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบนส่งคุณมาส่งมาถึงคุณนะคะ อาจจะเป็นสัญญาณของธรรมชาติ ถ้าคุณเห็นขนนกก็เป็นไปได้ว่าช่วงนี้การพัฒนาด้านจิตวิญญาณของคุณกำลังเจริญอย่างเต็มที่หรือบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ย ท่านจะออกมาสื่อสารบอกกับคุณว่ามันอาจจะมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นกับคุณความโชคดีบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นกับคุณอะไรประมาณแบบนี้นะคะ เป็นสัญญาณเตือนของคุณ คุณอาจจะเห็นขนนกบ่อยๆนะคะ ซึ่งเป็นการสื่อสารกับตัวคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันอีกนะคะ จะเป็นไพ่ Energy ทั้งหมดเลยนะคะ จะขอหนึ่งใบสำหรับคนที่มาเลือกดูแรนดอมนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ คุณได้ Relaxation นะคะ หมายเลข สามสิบเก้า ช่วงนี้เขาอาจจะออกมาบอกว่า เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องได้รับความสุขนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะได้รับการพักผ่อนนะคะ ถ้าคุณยิ่งพัก ยิ่งพักมากๆนะคะ จิตสมาธิของคุณก็จะยิ่งมีเยอะนั่นเอง เป็นไปได้ว่าช่วงหลับคุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ฝึกจิตฝึกสมาธิมากยิ่งขึ้นนะคะ ความสงบนำมาสู่คุณนะคะ และจะทำให้คุณได้พบกับสิ่งต่างๆที่คุณศึกษามานะคะ มันจะทำให้ร่างกายและจิตใจของคุณได้รับการพักผ่อน แล้วก็ได้รับความสงบ เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกมีความสุขนะคะ เป็น happy time ของคุณเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่มาเลือกดู random นี้นะคะ เมื่อคุณมีจิตสงบในตอนกลางคืนเนี่ย มันจะยิ่งเสริมสร้างสุขภาพให้คุณดีมากยิ่งขึ้นนะ คนที่หลับสนิทนะคะ จะได้รับการบำรุงทั้งสมองทั้งร่างกายนะคะ โรคภัยไข้เจ็บอะไร ก็ทุเลาเบาบางลงไปนะคะ คนที่หลับสนิทจะทำให้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ อะไรร่างกายที่มันไม่ค่อยแข็งแรงก็จะยิ่งแข็งแรงนะคะ แม้จะเป็นช่วงเวลาน้อยๆ แต่ถ้าคุณใช้ช่วงเวลานั้นในการหลับให้สนิทเนี่ย มันก็เป็นช่วงเวลาของความสุขสงบในตัวคุณนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่มาเลือกดูแรนดอมนี้นะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ โอ้ ได้หลายใบเลย เดี๋ยวขอแค่หนึ่งใบพอนะคะ ขอพลังงานที่เกี่ยวข้องกับคุณ คนที่มาเลือกแรนดอมนี้ช่วย ออกมาสื่อสารให้กับคนที่มาเลือกแรนดอมนี้ รับทราบด้วยนะคะ ขอหนึ่งใบค่ะ ขอท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยสื่อสารด้วยด้วยนะคะ ได้แล้วนะคะ อันนี้ คุณได้โฟกัสนะคะ เขาให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำ โฟกัสกับสิ่ง โฟกัสเนี่ยมันหมายถึงการใช้การมีจุดสนใจนะคะ ถ้าคุณอยากจะทำอะไรหรือคุณอยากจะมีสติมุ่งที่จะฝึกฝนนะคะ ด้านสมาธิก็ให้โฟกัสลงในสิ่งนั้นๆนะคะ ก็จะยิ่งทำให้มันจิตมันนิ่งจิตมันมั่นคงมากยิ่งขึ้นไม่ว่า ภายนอกนั้นจะมี อะไรมาเป็นสิ่งเร้ามากมาย มีเสียง มีการรบกวน แต่ถ้าคุณโฟกัสลงไปในสิ่งที่คุณมุ่งหวังที่จะทำ มีสติจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นแล้ว แล้วก็ไอ้สิ่งรบกวนภายนอกมันจะไม่ทำให้คุณวอกแวกนะคะ คุณจะยิ่ง มีความมั่นคงอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็จะทำให้จิตมันว่างมากยิ่งขึ้น อันนี้อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่คุณจะต้องไปเผชิญกับ เสียงต่างๆนะคะ เสียงรบกวนต่างๆ ที่จะทำให้สติของคุณเสียไป แต่ถ้าคุณมุ่งจุดสนใจไปจุดใดจุดหนึ่งในสิ่งที่คุณต้องการแล้ว แล้วก็ มันจะไม่ทำให้คุณเสียสติเสียสมาธิไปได้เลยนั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสื่อสารบอกให้คุณประพฤติปฏิบัตินะคะ เพื่อคงไว้ถึงซึ่งความสมดุลในร่างกายและจิตใจของคุณนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจะมาดูไพ่ Everyday with Tarot กันนะคะ ผู้อ่านก็จะมีปัญหาเรื่องเสียงนะคะ วันนี้ทำคลิปมาสามคลิปแล้วล่ะค่ะ แทน Pick a Card นะคะ เพื่อจะได้ให้คนที่สนใจในเรื่องต่างๆเหล่านั้นเขาได้ดู ตรงกับแรนดอมของเขานะคะ ถ้าใครสนใจเรื่องการเงินก็มีเรื่องการเงินนะคะ ถ้าใครสนใจเรื่องความรักก็ไปดูเรื่องความรักนะคะ ถ้าใครสนใจด้านจิตวิญญาณก็ให้มาดูเรื่องของจิตวิญญาณเป็นต้นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ไพ่เขาท่านจะออกมาแนะท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะออกมาแนะนำสิ่งใดผ่านไพ่ให้กับคุณ คนที่มาเลือกดูแรนดอมนี้นะคะ ขอหนึ่งใบได้แล้วนะคะ คุณได้ Prayer and Wish ก็คือ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ จะได้สมหวังนั่นเอง สิ่งที่คุณขอพรสวดมนต์สวดขอไว้นะคะ คุณจะได้ประสบความสำเร็จถ้าคุณมีจิตใจที่มั่นคงนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะอยากขอพรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณได้ขอไว้อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะ คนที่ขอไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับน้ำนะคะจะยิ่งประสบความสำเร็จอาจจะเกี่ยวกับขอท่านพญานาคก็ได้นะคะ เพราะว่านี่มีบ่อน้ำต่างๆเนี่ยจะหมายถึงท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำนะคะ ท่านจะนำความสุขความสำเร็จมาสู่คุณนะคะ มีพระอาทิตย์เรืองเรืองรองรออยู่นะคะ ความสว่างความสดใส จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าคุณมีจิตที่นิ่งมากพอเนี่ย พรที่คุณขอก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่มาเลือก ดูแรนดอมนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นไพ่ Greenwich Oracle กันนะคะ จะเป็นพลังงานต่างๆ แล้วก็เป็นไพ่ของการฝึกปฏิบัตินะคะ ถ้าคุณฝึกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คุณจะได้รับผลสำเร็จใดๆนั่นเองนะคะ ผลที่คุณได้ฝึกด้านจิตวิญญาณมานั้นจะเกิดอะไรกับตัวคุณนะคะ ขอท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา สื่อสารผ่านไพ่ให้กับคุณที่มาเลือกดูแรนดอมนี้นะคะ หรือจะออกมาแนะนำก็ได้นะคะ ขอหนึ่งใบ โอ้ได้แล้วนะคะ คุณได้ Refillment นะคะ Refinement นะคะ คุณได้ Refinement นะคะ เขาหมายถึงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ การสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเคยคิดว่ามันไม่ดี มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีขึ้น อาจจะเป็นผลจากการที่คุณได้ศึกษาด้านจิตวิญญาณมานะคะ มันเลยทำให้สถานการณ์ที่ของคุณที่มันเคยไม่ดีเนี่ย มันจะ ปรับปรุงได้ดีขึ้น รวมทั้งอาจจะหมายถึงตัวคุณเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนช่วงชีวิตให้ดีขึ้นนะคะ มีการพัฒนาด้านจิตวิญญาณของตัวตนคุณดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปรับปรุงให้พัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆจนประสบ ความส่องสว่างนะคะ การปรับ balance ในตัวเองได้นั่นเองนะคะ คุณจะเป็นคนที่ นิ่งสงบมากยิ่งขึ้น ไม่อยากได้ใครดีอะไรเนาะ เป็นคนที่ เดินสายกลางได้สำเร็จ ไม่ตึงไปไม่หย่อนไปประมาณนี้เป็นต้นนะคะ เป็นการปรับเปลี่ยนตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นไพ่ Making Magic นะคะ เขาจะเอามาแนะนำหรือยืนยันคำทำนายใดเพิ่มเติมให้กับคนที่มาเลือกแรนดอมนี้นะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ โอ้ ได้แล้วนะคะ คุณได้ The Element นะคะ The The element of fire, air, earth and water combine to create powerful protective boundaries spiritual, mental, physical and emotional นะคะ คุณจะมีความสมดุลทั้งธาตุทั้งสี่เลยนะคะ ดินน้ำลมไฟร่างกายจิตใจนะคะ ของคุณจะแข็งแรงนะคะ spiritual คุณก็จะแข็งแรงด้วย physical คุณก็จะแข็งแรง emotional คุณแข็งแรงนะคะ มีพลังมีอำนาจนะคะ ได้รับการปกป้องและมี boundary หมายถึงมีมีการปกป้องคุ้มครอง มีกำแพงป้องกันตัวเอง คุณจะแข็งแกร่งขึ้นทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณนั่นเองนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณผสมผสานปรับสมดุล balance ร่างกายจิตใจได้อย่างดีนั่นเองเขาออกมาแนะนำและยืนยันคำทำนายให้นะคะสำหรับคนที่มาเลือกดู random นี้นะคะ ต่อไปเราจะดูไพ่ Divine Door กันนะคะว่าเขาจะออกมาแนะนำหรือยืนยันคำทำนายอะไรเพิ่มเติมให้กับผู้ที่มาดู random นี้นะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ ได้มาสองใบเนาะเป็นประตูที่ปิดแล้วก็ประตูที่กำลังจะเปิดแล้วก็ประตูที่เปิดสว่างอยู่เลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ถ้าคุณฝึกจิตได้ดีจิตได้มั่นคง คุณก็จะเปิดประตูนี้ออกไปได้นะคะ อันเป็นประตูของความเมตตากรุณานะคะ การเป็นจิตวิญญาณของดอกบัวนะคะ วันนี้ออกมาสองรอบแล้วเนาะ ก็เลยจำได้เป็น The Sacred Lotus นะคะ Compassion in Action The Children to I see now the Lotus in your spiritually นะคะ ตัวตนของคุณนะเป็นคนที่มีความเมตตากรุณานะคะ คุณพร้อมที่จะเปิดประตูออกไปนะคะ แล้วเมื่อคุณเปิดออกไปจากประตูที่ก็จะเป็นประตูที่ส่องสว่างเลย คุณจะอยู่กับปัจจุบัน A moment joy นะคะ Stand to the house guard yet time could stand still a moment last forever in the bit of the heart view นะคะ คุณเป็นผู้ที่อยู่กับปัจจุบันได้นะคะ มีความสมดุลทั้งด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณนะคะ คุณมีความสมดุลอย่างที่กล่าวมาแล้วเนาะ คุณได้ Justice มา รวมทั้งได้ The Element The Elements มาเนี่ย แสดงว่าตัวตนของคุณนะก็ ขอโทษค่ะ แสดงว่าตัวตนของคุณนะคะ ได้ก้าวผ่าน ความยากของการทำจิตทำสมาธิมาแล้วต่อไปเนี่ย ประตูของคุณจะส่องสว่าง และคุณจะมีความสมดุลอย่างมากนะคะ พรที่คุณขอไว้ก็จะประสบความสำเร็จด้วย คุณได้ The World หมายถึงคุณจะได้ complete ในในโอกาสข้างหน้านะคะ ตอนนี้เริ่มสมดุลได้ดีแล้ว ต่อไปเนี่ยคุณก็จะยิ่งนิ่งยิ่งสงบมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ คุณจะสามารถมีสมาธิอยู่ได้แม้กระทั่ง มีเสียงอื่นรบกวนด้วยนะคะสำหรับตัวตนของคุณในเวลานี้ นั่นหมายความว่าคุณอยู่กับปัจจุบันได้นั่นเองนะคะ อันเป็นความสำเร็จดีๆด้านจิตวิญญาณของคุณที่มาเลือกดูแรนดอมนี้นะคะ วันนี้ผู้อ่านก็ขอให้นำคำทำนายดีๆไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตนะคะสำหรับผู้อ่านจะต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ